หลังแรกของเราก็หมานเลยครับนี่พี่น้อง เอาหลังนี้มีแต้มพี่น้องหลังนี้มีแต้มครับ นี่ครับพี่น้อง ปรากฏครับ ต้องใส่โดนของงี้นะครับ เรียบร้อยครับโฟมมาหยะเลยครับ อู้ห้อยเบ็ดง่างตัวนี้พี่น้อง เบ็ดง่างครับผม นี่นี่อันนี้ก็เจอของกันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพอกับหนุ่มน้อย Channel เช่นเคยครับผม สิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดแล้วก็ ใส่ รอบเหมือนเดิมครับ วันนี้มาครับน้องบอสครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
มาครับพี่คิวครับผม
สวัสดีครับ
ไปพี่น้องเหยื่อของโฮกอะ เป็นเหยื่อปลาหมึกครับผม ใส่เบ็ดขั้น แล้วก็ ใส่เบ็ดป้อมครับนี่ครับ ใส่เบ็ดป้อมน้ำไปครับพี่น้องเราไปใส่ หลังแรกน้ำกันนะครับผม ไปครับ มาพี่น้อง หลังแรกผมใส่เป็นเบ็ดป้อมกันครับ ถ้าเจีย มีปลาไหลพี่น้อง จะมีปลาไหลมากินมาติด ใส่เป็นเบ็ดป้อมย้อนหน่อยได้ครับ เดี๋ยวหมูแรงกับสิพามายามนะครับพ่อพี่น้องแล้วก็มาไต่ปลาน้ำครับผม ลงไปอุดรไปเอาฉมวกที่บ้านมานะครับ เดี๋ยวหมูแรงมีผ้าพี่ผ้าน้องมายามเบ็ดน้ำมัดหาแท่งป่าน้ำครับพ่อพี่น้อง เอาหลังแรกใส่เบ็ดป้อม ใส่ก้อนห่อพี่น้อง เจียมีปลา ไหลปลา ยังไม่กินครับ น้ำก็ ว่าท่านไอ้บกอยู่ครับพี่น้อง น้ำก็ไหลอยู่ พอมันน้ำสิบกว่าท่านบกครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปมั่ง หลังทับไปครับผม ไปครับ พี่น้องหลังที่สองครับผม เดี๋ยวไปข้างนู้นเสียงป่าสวบในหน้าไหมพี่น้อง ตบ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 เลย ย้อน จิหลีดเพิ่นนั่นบ่ทันได้จับขายครับผม อันเพิ่นจับขายก็ซื้อแย่จิหลีดมาใส่ ดูครับพ่อพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวเมืองหลังต่อไปครับผม มาพี่น้องใส่เบิ่งเป็นหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องเนอะ ทำแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ครับเดี๋ยวถามว่าลุ้นน้ำกันมาแรงครับพี่น้อง มันจะมีผลงานให้พี่น้องในเบื้องมาครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาแรงมาลุ้นกันครับผมไป สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่มาใส่เบ็ดไว้หมู่บ้านย่ามมันแรงนะครับว่าสิพามายามย่ามขึ้นฝนตกครับพี่น้อง เลยบ่ได้มาครับเมื่อคืนนี้ครับฝนตกแห้งนะครับ มาครับมาลุ้นน้ำกันย่ามมื้อเช้าครับหนุ่มน้อย Channel ครับผมวันนี้มาครับน้องบอสครับ
สวัสดีครับ
มาครับพี่คิวครับตากล้องครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องเมืองหลังแรกเลยพี่น้อง หลังแรกของโฮสิมีอาการบ่ เบ็ดป้อมครับใส่ไว้ว่าน ฝนตกเมื่อคืนนี้เป็นยังไงเนาะพี่น้องเลย ไอ้ผ้าพี่ผ้าน้องมายามเมื่อคืนนี้ ฝนตกก่อน บ่ได้มาเลยครับฝนตกแห้ง ครับผม ว่าสิไปหน้าก็ไปบ่ได้หรอกครับเมื่อนี้ ฝนตกแห้งรถเขาบ่ได้ครับผม หลังแรกของโฮต้องใช้เยอะจะรอดมั้ง ห้อยดึงครับแต่ว่าบ่ติดครับผม โอ้ปลาดุกเฮ้ย ปรากฏไงครับพี่น้องว้าวโถ วันบ่ติดครับ หลังแรกของห้องครับนี่เป็นไงพี่น้อง เนี่ยปลาหมึกกับมันกันครับผม เอามีดมาไหมลูกมีดพอพอตาหนาดู กดไงครับปรากฏไงพี่น้อง หลังแรกของเราก็มันเลยครับนี่พี่น้อง โอ้
เราคนลูกปลาดุก
ผมว่าอยู่ดึงขึ้นมาเป็นยังมันขึ้น
ตายเกิน
ดึงสูงมือตึกๆอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง นะครับขออนุญาตเก็บก่อนครับ น้องต้องใส่เงี้ยจมครับพี่น้อง
มันก็จะตาย
เอาเบ็ดปอมมาใส่ครับ แล้วครับพี่น้องขออนุญาตมึงก่อน กินเลยกลัว เห็นหมดเลยครับ เดี๋ยวน้องใหม่ พี่น้องขออนุญาตปลดก่อนครับพี่น้อง อ๋อพี่น้องมาแล้วครับ ปลดได้แล้วครับผม ตัวแรกของห้องครับ อนุญาตล้างก่อนพี่น้อง นะครับ มันมาครับพี่น้อง นะครับไปนี้จัดการต้ม ไปครับผม เดี๋ยวไปดูหนังต่อไปครับ ไปครับพี่น้อง เบื้องหลังต่อไปครับผม ครับเบื้องหลังต่อไปครับผม หลังนี้เป็นยังไง เจ็ดที่ตึงๆมันมีหยังครับสงสัยเงี้ยแต่หลอนมัน ขึ้นบ่ได้มายามไว้ครับมันมายามไว้ที่มีรุ่นหลายครับ หลังนี้ครับหลอนครับผม เงี้ยหลอน ครับ ลุ้นกันยาวๆเลยครับบัดนี้ นี่ เบ็ดกันเฮาครับใส่ทิ้งไว้ครับ เลี้ยงปลาสวบไม่น่าครับพี่น้องเดี๋ยวถาน้ำแห้งๆครับ เอาเหยื่อปลาลูกปลาหมอมาใส่ครับผม น้ำแห้งนี่เอาเหยื่อลูกปลาหมอมาใส่ ครับผม นี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง หลังนี่ บ่ดูชิวมาไทยพี่น้องเขามองดู สงสัยโดนของงี้เหรอครับ เรียบร้อยครับโฟมมาหยะเลยครับ เสื้อกับไปเด้อครับผม โอ้ถือไปยังนะพี่น้องบ้านนี่ ผมมาเสียดายแท้ มองดูพี่น้องโฟมมาหยะเลยครับโฟมแตกนะครับ โอ้ยยังไม่กินเลยพี่น้องบ้านนี่ พี่น้องเอ้ย เสียกมันบ่พันสำลีบ้านนี่พี่น้อง โอ้ บักแง่แท้ๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่เห็นเลยครับ บ่ดึงบ่ตึกบ่ตักแข็งเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลองเศร้ามึงก่อนครับพี่น้องมาเทียพกเสียกมาพัน ไม่ใส่ครับ โอ้ พี่น้องเลย พยานรัฐอันนี้สิน โอ้ยมาเสียดายเถอะพี่น้อง พวกมันนี่มันละมันหลังนี้มันบางนะครับ มันถึงยังสี่ก็อยู่บ่แตกก็เป็นยังหรอกพี่น้องเนี่ย โอ้ปลายังหรอกพี่น้องว่า โอ้เสียดายเลยพี่น้อง ยังยังยัง ครั้งข้าง เข้ามึงพี่น้อง มันอยู่ตรงไหนเนาะ อยู่ที่ไหนเนาะ โอ้ยเสียดายเลยพี่น้องเลย ครับ เดี๋ยวจง ไว้ขึ้นมามึง โอ้ย เสียดายแห้งเสียดายแห้งพี่น้อง บ่ปลาไหลกับปลาคอใหญ่ครับผม เอาน้องวะ ว้าวเสียดายแห้งครับพี่น้อง นะครับ เอาหลังนี้มีแต้มพี่น้องหลังนี้มีแต้มครับ เอาคิ้วมาตายพี่น้องมั้ง เอาน้ำมันที่แนวออกขึ้นมาให้มั้งครับ นะครับเห็นแต่หนวดครับมัน ใสๆนี่ครับ พี่น้อง เห็นแต่หนวดครับอยู่ในน้ำผมครับมันใสๆครับ อู้นครับ เห็นไหมพี่น้องเห็นปะ เอาเดี๋ยวหนุ่มน้อย Channel ออกขึ้นมาให้มั้งครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อืม นี่ครับ ได้ต้มได้ต้มแล้วพี่น้องเฮา โอ้ตัวนี้ติดเลือกครับพี่น้อง
ปรากฏ
ติดเลือกกับ วดครับ อยู่อยู่บ่หลายหลังเลยนี่พี่น้องเอ้ย มันมาแค่น้องมาเสียดายครับ ผลมีแตบักเงี้ยครับพี่น้อง เอาครับ นี่ครับพี่น้อง ปรากฏครับ ใส่เงี้ยเลยพี่น้อง ไปครับผม เดี๋ยวไปยามต่อครับพี่น้อง ยังมีรุ่นอีก หลายหลังครับมันที่หาหลังนะพี่น้อง เจ้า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 พี่น้อง อือพ่อมันฝากพี่ฝากน้องนะครับ จะได้แต่หลังนั่นนะพี่น้องเอ้ยขันบ่ฟาดขันบ่ พุ่มบ่แตกบ่หักนี่ มีโตพี่น้องในเบื้องแท้แน่นอนครับ อันนั้นต้องของไงแท้ครับเนี่ย เออของไงเขาให้นะเฮาพี่น้องมื้อนี้ ไปครับผม รุ่นไปน้ำกันอีกครับผม หลังสุดท้ายของแท้ครับพี่น้อง
คุณดูพ่อ พ่อคุณ
บ่มีอยู่พุ่น หลังนี้เป็นยังไง ต้องหลังสุดท้ายหน้าปากท่อครับ สุดท้ายเยื่อเบิดครับพี่น้อง ไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นอีก สองหลังสามหลังครับอยู่ทางผมครับกับรอบของห้องครับไปครับผม ไปเบิ่งทางผมน้ำกันครับ ไปครับพี่น้อง อีกสองสามหลังครับ แล้วก็รอบอีกสองหลัง ครับไปรุ่นน้ำกันครับสีมีแจงพี่น้องในเบื้องอีกครับ มาพี่น้อง โฟกัสหลังแรกของห้องครับข้างทาง ต้องใส่สิบ่มีแจงพี่น้องหลัง อันนี้ น้อยใช่ไหมว่ามันเหมาะครับใส่ใส่ถึงไว้ครับให้ปลาเนี่ย ว่าปลามันมักอยู่ของมอเฟียปลา เอ้ยใส่ดักไปร่องมันครับ ห้อยหลากนะครับ นี่เป็นปลาน้อยอะหลาก ห้อยหลากเข้าไปข้างใน ปลาน้อยลากเข้าไป นั่นแหละเข้าไปเลยพี่น้อง ห้อยผมเยื่อเข้าไปครับ อู้ห้อยเบ็ดง้างตัวนี้พี่น้อง เบ็ดง้างครับผม นี่นี่อันนี้ก็เจอของกันครับ ห้อยเบ็ดง้างเลยครับ ว่าอย่างน้อยบ้านนี้พี่น้องเลย โอ้ เจอได้ของไงเลยพี่น้องมือนี่ แต่เสียดายเลยพี่น้องคันว่าหลังหนึ่งกับโฟมแตกหลังหนึ่งกับเบ็ดง้างเลยวะ โอ้แต่เสียดายเลยพี่น้อง มันพ่อแล้วมันดึงเข้าไปเลยครับ ไปเดี๋ยวไปมองข้างหน้าในบ้านน้องพี่น้องเนาะมันมีแต้มให้พี่น้องในเบิ้งครับ อยู่ก็ว่ามีแต้มเนาะพี่น้องเนาะไปครับ พี่น้องครับ ผลงานครับ มันจะโตยังไงเนี่ยพี่น้อง ในต้มหนึ่งของหนุ่มน้อย Channel พอดีครับบ่มีคนกินน้ำครับ เอาพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มน้อย Channel คนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อย Channel คนนี้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปอีกต่อไปครับพ่อพี่น้อง มีผลงานให้พี่น้องในเบิ้งสองตัวใหญ่ๆอยู่ครับมื้อนี้ครับปรากฏครับ เดี๋ยวอีพี่หนาพาไปใส่ไหมครับใส่เหย้าสุดหวยเลยครับพี่น้องใส่เหย้าสุดทองเมียงเลยครับเบ็ดเบ็ดเท่าใดก็เท่านั้นครับ เบ็ดหนุ่มน้อยมีอยู่ หาสิบกว่าหลังครับเบ็ดปอมเดี๋ยวห้องเปลี่ยนเป็นเบ็ดปอมหมดเลยครับใส่เยอะไปเบิ่งหมดเลย เอาพี่น้อง ไว้มาคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มน้อย Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ